สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีเมษทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาชาวลัคนาราศีเมษในช่วงที่ดาวพระศุกร์อยู่ร่วมกับดาวพระราหู ในภพเรือนลาภะด้วยได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วยในเรื่องของลาภผลประโยชน์รายได้ต่างๆ มีโอกาสจะได้ในช่วงนี้ด้วยแล้วก็หมายถึงอาจจะหมายถึงมีการมีคู่มิตรคู่หุ้นส่วนการค้าการขายที่ดีขึ้นได้รับผลประโยชน์มากขึ้นแล้วก็ดาวพระศุกร์ร่วมกับดาวพระราหูเป็นคู่มหาเสน่ห์ด้วยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะส่งผลอะไรกับชาวลัคนาราศีเมษบ้างนะคะ การทำนายเป็นการทำนายในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตกดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ ว้าว พบเรือนลาภะหมายถึงลาภผลก็มา10เหรียญขึ้นมาไพ่ของการได้เงินนะคะ แล้วก็เมจิกเชียน9ดาบ10ดาบ3ถ้วย4ดาบ Judgment 1ไม้เท้า3ดาบ พลังงานของ ในใจของคุณในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราวต่างๆเข้ามาเยอะเหมือนกันเนาะ คุณพยายามที่จะจุดไฟให้กับตัวเองกำลังหาแรงบันดาลใจ บางท่านเจอวิกฤตในเรื่องของการเงินหรือกำลังที่จะจบอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือบางท่านมันมีเกณฑ์การจบอะไรบางสิ่งบางอย่างมาก่อนหน้านี้หรือบางท่านอาจจะหมายถึงการเป็น ความอ่อนล้าอ่อนแรงอ่อนกำลังในการต่อสู้ชีวิตมากๆ10ดาบ คุณอาจจะไปเจอเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนสังคม หรือ คนที่เอาเปรียบเนาะ10ดาบมันหมายถึงว่าคุณเจอกับบททดสอบที่หนักที่สุดในชีวิตของคุณเจอการจบสิ้นเจอการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญบางท่านอาจจะจบเองก็ได้หมายถึงว่าจบความสัมพันธ์กับเพื่อนที่มัน toxic มากๆหรือคนเอาเปรียบมากๆเพราะหมอหนิงเห็นถึงคำว่า3คนบางท่านอาจจะจบความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักที่มัน toxic มีมือที่3เข้ามาแบบนั้นก็ได้ มันอาจจะไม่ได้ ไม่ได้ดั่งใจไปซะทุกเรื่อง หมายถึงในส่วนต่างๆที่มันเป็นปัญหาเข้ามา คุณอาจจะจัดการได้ แต่อาจจะยังจัดการได้ไม่ดี มันมีเรื่องของความคาราคาซัง มีเรื่องของปัญหาที่ยังต้องจัดการอยู่ในช่วงนี้ด้วย 9 ดาบก็คือพยายามแล้วอะพยายามแก้ไข แต่มันก็ยังมีเรื่องความติดติดขัดขัดหรือปัญหาที่มันปวดหัวอยู่ในช่วงนี้ด้วย แต่ท้ายที่สุดแล้วคุณจะสามารถจัดการได้นะคะ เพราะหมอหนิงเห็นถึงการปรับตัว การเป็นคนที่มีไหวพริบ มีความพร้อมส่วนหนึ่งในด้านของ ทักษะต่างๆที่คุณมี ถ้าคุณเจอในเรื่องของงาน คุณจะแก้ไขปัญหาได้ แต่อาจจะต้อง รอเวลา หรือถ้ามันปัญหาหนักมากๆ ก็แค่นอนให้หลับ พอถึงหัวถึงหมอนก็นอนให้หลับ เดี๋ยววันรุ่งขึ้น เดี๋ยวคุณจะเกิดไอเดียหรือบางสิ่งบางอย่างปิ๊งแวบขึ้นมา เพราะหมอหนิงเห็นถึงการแบบคุณเครียดมาอย่างยาวนานเนาะ มันเป็นความเครียดสะสม มันทำให้คุณ ไปกระทบในด้านของสุขภาพร่างกายด้วย มันทำให้คุณ เหนื่อยใจ เหนื่อยกาย เหนื่อยกับคน มันขาด passion ขาดกำลังใจ เหมือนไพ่ขึ้นมาบอกว่าคุณกำลังจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมนี้ หรือคุณจะแก้ไขปัญหาได้ ขอให้คุณ อาจจะ เอาตัวเองเฟดออกมานิดนึงแล้ว ค่อยๆแก้ไข ตาม บางเรื่องราวไปก่อน เพราะคุณอาจจะจัดการทุกๆอย่าง ในครั้งเดียวไม่ได้ มันอาจจะยังไม่เป็นไปตามใจคิดอะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกับไพ่ขยายกันเนาะ เกิดอะไรขึ้นกับคุณอีก บางท่านปัญหาครอบครัวเนาะ ปัญหาบุตรบริวารครอบครัว ปัญหาญาติเพื่อนฝูง คุณจะแก้ไขได้ ถ้าคุณวางแผนดีๆ มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นสิ่งดีๆ หรือสิ่งใหม่บางสิ่งบางอย่าง คุณจะออกจากความติดติดขัดขัดนี้ได้ หรือปัญหาที่คุณเจออยู่ได้ ก็ เนี่ยเหมือนอดทนไว้ คุณเข้มแข็งพอ หมอหนิงเห็นถึงความเข้มแข็งในตัวคุณนะ เพราะว่า ก่อนหน้านี้คุณเจอมาแล้วอะ10 ดาบ มันหนักที่สุดแล้ว หมอหนิงคิดว่าตอนนี้ที่คุณกำลังเจออยู่ไม่ได้หนักขนาดนั้น เพราะว่าคุณผ่านบททดสอบหนักๆกว่านี้คุณก็เจอมาแล้ว คุณจะกลับมายืนหยัดได้ คุณจะแก้ไขปัญหาได้ แต่ไพ่ขึ้นมาบอกว่าอาจจะ อย่างที่บอกเนาะ ถึงเวลานอนก็นอนให้เต็มอิ่ม ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วคุณจะมีไอเดียหัวคิด หรือมีความปิ๊งเว็บอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณจะจัดการหรือวางแผน ในด้านปัญหานั้นได้ดี คุณจะกลับมายืนหยัดได้อีกครั้ง หรือจะได้รับข่าวดีอะไรบางอย่าง และหมอหนิงเห็นถึงความเฉลียวฉลาดของคุณด้วยนะคะ บางท่านมีปัญหาในเรื่องของการทำงานเนาะ บางท่านก็เจอในเรื่องของคนที่บั่นทอน คอยเอาเปรียบหรือ เหมือนคนที่ทำอะไรอยู่ลับหลังไม่ค่อยเปิดเผย อยู่ในมุมมืด พยายามทำให้คุณสะดุดติดขัด เหมือนขัดแข้งขัดขาค่ะ คุณจะจัดการปัญหาได้ สิ่งต่างๆจะลงล็อกลงตัวมากขึ้น แล้วก็ มันจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ไพ่ขึ้นมาบอกว่าเดี๋ยวจังหวะเวลานั้นจะมาถึง ขอให้คุณรออีกหน่อย อะไรที่มันยังแก้ไม่ได้ปล่อยวางไปก่อน ค่อยๆทำในสิ่งที่ทำได้ไปก่อน เดี๋ยวจักรวาลจะจัดสรรบางสิ่งบางอย่างให้คุณ หรือจะ เหมือนคุณจะได้ตัดจบปัญหาค่ะ อย่างรวดเร็ว ไม่นาน อีกไม่นานวาระสุดท้ายของปัญหากำลังเกิดขึ้น ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องน้อยใจในโชคชะตาที่กำลังเจอ มันเป็นเหมือนบททดสอบบทหนึ่งที่ทำให้คุณแข็งแกร่ง เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของการงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะ การงานของชาวลัคนาราศี เมษ งานของคุณสองดาบเกิดขึ้น 6 เหรียญ Judgment 1 ไม้เท้า 3 ดาบ <laughs> สอดคล้องกันเลย มันเป็นเรื่องของ3ดาบ การไม่ได้ดั่งใจ ทำอะไรดูสะดุดติดขัด มีปัญหาบางสิ่งบางเรื่องที่มันยังจัดการไม่ได้ อย่างที่หมอหนิงบอกเนาะ ก็จัดการไป ตามเรื่องตามราวไปก่อน ก็คือแบบอันไหนแก้ได้ก็แก้ อันไหนยังแก้ไม่ได้ก็ รอเวลานิดนึง เพราะว่าช่วงเดี๋ยวดาวพุธจะเดินวิปริตอยู่ มันจะมีเกณฑ์แบบว่า แล้วก็ช่วงที่ดาวพฤหัสเดินถอยหลังด้วย มันเป็นจังหวะของการต้องรอเวลา รอข้อตกลง มีการเดทการเลื่อนที่มันเกิดขึ้น เหมือนกับคุณแบบสัญญาณยังไม่เสถียรเนาะ สัญญาณแบบยังมาไม่ชัดไม่เต็มแบบนั้นนะคะ เหมือนถูกบล็อก ก็เดี๋ยวจะกลับมาดีขึ้นนะคะ อาจจะต้องรอในช่วงที่ดาวพระพุธ เดินหน้าเต็มที่ โดยไม่เดินวิปริต ช่วงนี้ความกังวลใจปล่อยๆไปก่อน หลังจากอะไรที่มัน คลุมเครือหรืออะไรที่มันคาราคาซังเดี๋ยวมันจะดีขึ้น เพราะว่าหนึ่งเหรียญขึ้นมาโอกาสใหม่ๆกำลังเข้ามา หรือความโชคดีบางอย่างกำลังส่งถึงคุณ โอกาสบางอย่างกำลังรอคุณอยู่ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ดังใจ เหมือนกับว่าไปดิวงานก็โดนเลทโดนเลื่อน คุยกันเคยตกลงกันไว้ก็ตกลงกันไม่ได้อะไรแบบนั้น ก็ต้องรออีกนิดนึงเนาะก็อาจจะ ช่วงที่ดาวพระพุธเดินหายวิปริตช่วงนี้อาจจะมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นได้ และเป็นช่วงที่ดาวเจ้าเรือนกรรมะของคุณไปจรอยู่ในภพเรือนวินาศเนาะมันเป็น ช่วงเวลาของการอดทนต้องอดทนให้เยอะเพราะว่าดาวพระเสาร์เป็นดาวที่เป็นดาวโทษทุกข์ด้วย เป็นดาวที่ต้องใช้ระยะเวลานานหรือความกดดันสูง แต่ยังไงงานของคุณก็จะมี ใครที่ทำงานแก้ไขปัญหาก็จะเจอสภาพของความอึดอัดหรือ มีความตึงอยู่ในช่วงนี้แต่เดี๋ยวจะดีขึ้นนะคะในช่วงนี้ก็อาจจะได้รับผลประโยชน์ในทางอื่น ในเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องกับโซเชียล การแก้ไขปัญหาก็ได้ใครที่เป็นหมอดูหรือใครที่เป็นแบบเมจิกเชียนนะคะ การแก้ไขปัญหาการใช้ไหวพริบต่างๆหรืองานที่เป็นงานอิสระช่วงนี้ก็จะโดดเด่น ในเรื่องของการเงินมีโอกาสจะได้โชคนะคะ จากความฝัน จากการเดินทาง มอนิงเห็นถึงการได้เงินช่วงนี้บางท่านอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับโชคก็ได้ก็อาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของการลุยแล้วได้ลุยบางเรื่องในเรื่องของการงานบางท่านได้จ็อบใหญ่เข้ามาได้ลูกค้ากระเป๋าหนักเข้ามามันเป็นเรื่องของการได้เงินยิ่งขยันยิ่งได้ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องที่ต้อง เหมือนต้องลงแรงหน่อยในเรื่องของการทำงาน มันมี การต้องใช้ความละเอียดรอบคอบสูงเหมือนกันนะคะในเรื่องของการงานแต่คุณจะทำได้ดี การเงินจะกลับมาฟื้นตัว8เหรียญก็ไม่ใช่เงินน้อยๆมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาด้วย The Wheel of Fortune ไม่ว่าในทิศทางของการเป็นนายหน้าต่างๆหรือการเป็นการได้งาน ล็อตใหญ่ๆเข้ามาหรือบางท่านอาจจะเป็นโชคลาภก็ได้จากความฝัน ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของความรักกันบ้างความรักจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ คนโสดเป็นอย่างไรในช่วงที่ดาวพระศุกร์อยู่ร่วมกับดาวพระราหู เป็นคู่เสน่ห์ ตื่นรู้ขึ้นมา ปิดบัง ช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องของแบบ ความสัมพันธ์รักซ้อน คือคุณจะเนื้อหอมในช่วงนี้อาจจะมีความรักเข้ามาแต่คนที่เข้ามาอาจจะไม่ได้โสด 100% อาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของมาชอบหรือ อาจจะโสดหมาดๆแต่คนของเขายังไม่ปล่อยอะไรแบบนั้นก็ได้ ก็พยายามสแกนดีๆเนาะ แต่ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอกับคนต่างที่ต่างถิ่นแดนไกล ถ้าโดดเด่นเลยก็คือในเรื่องของการงานของคุณโดดเด่นมากๆ ถ้าในเรื่องของความรักก็อาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่ดี ถ้ามีก็คุยได้ แต่ถ้าให้คบกันแบบเป็นจริงเป็นจังก็ต้องดูๆไปก่อน เพราะว่าไพ่ยังขึ้นมาไม่สวยในเรื่องของ ไพ่3ดาบ ไพ่4ดาบ ไพ่9ดาบ ไพ่10ดาบ แล้วก็ยังมี3ถ้วยก็คือบุคคลที่3มันมีเกณฑ์ถ้าคุณมี คุณอาจจะโดนเพื่อนคุณแย่งไปอะไรแบบนั้นก็ได้ มันเป็นเรื่องของการถูกหักหลังเนาะค่ะ ก็ช่วงนี้ก็ เลื่อนๆไปก่อน ความรักอาจจะยังไม่โอเคสำหรับคุณนะคะ ความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไร ว้าว คำว่าสมรสขึ้นมา มีเกณฑ์จะได้ถูกขอแต่งงานไหม หรือจะได้ข้อตกลงในเรื่องของการพูดคุยกัน การวางแผนอนาคตร่วมกัน บางท่านก็อาจจะไปจดทะเบียน เป็นเรื่องของแบบ ความใจดีอะค่ะ ช่วงนี้อาจจะได้ถูกเปย์ก็ได้ มันเป็นเรื่องของการคบกันด้วยความลึกซึ้งทางด้านของจิตวิญญาณภายใน คุณอาจจะเป็นคู่ที่ศีลเสมอกันมากๆในช่วงนี้ คิดอะไรตรงกัน มองตาเข้าใจก็ได้ มันเป็นเรื่องของความใจดี แล้วก็ อะไรที่มันเงียบๆมาก่อนหน้านี้ รู้สึกสันโดษ รู้สึกเงียบเหงา ตอนนี้จะกลับมาฟื้นตัวนะคะ ว้าว แรงดึงดูด ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์ เป็นช่วงที่ความรักแฮปปี้มากๆนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์จะได้ของถูกใจ อาจจะได้ของขวัญของรางวัลอะไรบางอย่างที่คู่ของคุณซื้อให้คุณได้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อความรักของคนมีคู่เป็นอย่างไร พร้อม ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรร่วมกันเนาะ มันจะ ไม่มีอะไรมาสั่นคลอนความรักของคุณได้ อาจจะได้ทำอะไรบางอย่างร่วมกัน อาจจะทำธุรกิจร่วมกัน หรือ อาจจะได้ไปเดินทางท่องเที่ยว ช่วงนี้ ถ้าคุณมีความอึดอัดใจอะไรคุณจะได้คุยกัน มันจะเป็นการเติบโตในเรื่องของความรัก หรือ มันเห็นถึงการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดี ยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งมีในเรื่องของการมีทรัพย์มีโชคมีเงิน แล้วก็ช่วงนี้อาจจะไปเปย์กันในเรื่องของการเดินทางการเที่ยว แล้วก็ใครที่แบบว่าอยากจะสร้างครอบครัวที่มั่นคง อยากซื้อบ้านอะไรแบบนี้ก็มีโอกาสนะคะ 10 เหรียญขึ้นมาในเรื่องของครอบครัว การเติบโตอาจจะหมายถึงการมีลูก มีสัตว์เลี้ยงเข้ามาอยู่ในบ้านแบบนั้นก็ได้นะคะ แต่ก็คนมีคู่ก็ให้ระวังบุคคลที่3ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าไพ่3ถ้วย3ดาบ มันคือช่วงนี้คุณมีเสน่ห์ ดาวพระศุกร์กับดาวพระราหูอยู่ร่วมกันก็คือเป็นคู่เสน่ห์ ก็ระวังบุคคลที่3จะเข้ามาในช่วงนี้ด้วย ก็ใครที่มีปัญหาอะไรกัน คนที่มีคู่ในช่วงนี้ต้อง อย่าปล่อยให้มีช่องว่างนาน เพราะมันมีโอกาสจะมีคนเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีเมษอีกบ้าง รูทก็คือรากฐานความมั่นคงในด้านของการงาน ในด้านของ บ้านก็ได้ อาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ต้องจัดการ บางท่านก็อาจจะปัญหาครอบครัวในช่วงนี้คุณจะได้จัดการ แล้วก็ราศีเมษตัวตนของคุณขึ้นมา ลัคนาของคุณดาวพระอังคารไปจรอยู่ในภพเรือนกัมมะเดี๋ยวจะย้ายเข้าสู่ภพเรือนลาภะด้วย ก็จะเป็นเรื่องของตัวของคุณจะได้รับผลประโยชน์จากคำพูดจากความมีเสน่ห์ของคุณในช่วงนี้จะดึงดูดหลายๆสิ่งเข้ามา คุณอาจจะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับผลประโยชน์ที่จะสร้างรายได้ให้คุณได้ก่อเกิดความมั่นคง ได้ซื้อบ้าน ได้เงินก้อนใหญ่แบบนั้นเข้ามาก็ได้ หรือจะได้แก้ปัญหาอะไรบางอย่าง บางท่านอาจจะได้ซ่อมบ้านแบบนั้นก็ได้ โอ้ไพ่ของการซ่อมแซมขึ้นมา ระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะ ในช่วงนี้มีเรื่องบางอย่างที่คุณจะได้ บางท่านจะได้เงินจากบ้าน อาจจะได้ขายบ้าน อาจจะได้รีโนเวทบ้าน หรืออาจจะ มีเกณฑ์ที่คุณ อยากจะ ปรับปรุงแก้ไข ปัญหาบางอย่าง ปัญหาเก่าๆ หรือ ตัวของคุณต้องระวังในเรื่องของสุขภาพด้วย มีเกณฑ์จะได้แบบเสียเงินกับสุขภาพร่างกาย ราศีมังกร ราศีมังกรของคุณก็คือภพเรือน กัมมะ ช่วงนี้งานของคุณไปอยู่ในภพเรือนวินาศเนาะ ก็มีเกณฑ์จะ แก้ไขปัญหาเก่าๆในเรื่องของการงาน หรือใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาอยู่แล้วก็จะโดดเด่นมากๆในช่วงนี้ งานที่เกี่ยวกับการซ่อมแซม การซ่อมบำรุง หรือการ เป็นช่างต่างๆ ก็ดูจะโดดเด่นมากๆด้วย บางท่านอาจจะเป็นสายฮีลิ่ง เป็น นักพยากรณ์ เป็นหมอดูแบบนั้นก็โดดเด่นเหมือนกันนะคะ เป็นการเยียวยา เป็นการแก้ไข เป็นการช่วยเหลือ จะโดดเด่น มีเกณฑ์กันได้หยิบจับเงินก้อนด้วยในช่วงนี้ หรือมีเกณฑ์ที่ เป็นช่วงที่คุณจะวางรากฐานหรือวางแผนอนาคตของตัวเอง เพราะว่าหมอหนิงเห็นถึงการจัดการชีวิตได้ดีขึ้น มันเป็นการคิดทบทวนบางสิ่งบางอย่างที่มันผ่านมา ปัญหาต่างๆที่คุณเจอ คุณจะเอามาเป็นบทเรียนเพื่อจะวางแผนชีวิตให้มันมีความมั่นคงมากกว่านี้ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกับไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศี เมษอีกบ้าง โอ้ สาม <laughs> ดาบ เหมือนคุณ มีความอึดอัดใจเนาะ แต่ว่าไพ่ขึ้นมาบอกว่าอะไรที่มันเป็นปัญหาคาราคาซังอึดอัดใจ เดี๋ยวคุณจะแก้ไขได้นะคะ เหมือนคุณจะถูกชี้นำหรือจะมีคำแนะนำที่ดี จาก ครูบาอาจารย์หรือจาก เพื่อนฝูงหรือจากผู้ใหญ่เจ้านายก็ได้ คุณจะได้จบปัญหา บางท่านจะได้คู่ดีนะคะ คือคุณจะได้เจอคนใหม่ๆที่ดีสำหรับคนที่แบบเพิ่งจะอกหักมาหรือมีปัญหาในเรื่องของความรัก คุณจะเจอทางออกที่ดี คุณจะเจอคนที่ดีเข้ามาด้วย หรือบางท่านที่มีปัญหาในเรื่องของธุรกิจ การงานต่างๆ หรือในเรื่องของการเงิน มันหมายถึงว่าถ้ามันไม่ได้ดั่งใจ หรือ มันรู้สึกอึดอัดใจ เดี๋ยวคุณจะได้เคลียร์ปัญหา อาจจะเป็นปัญหาเก่าๆก็ได้ คุณจะได้เคลียร์จบ จิตใจของคุณจะเข้มแข็งขึ้น หรือคุณจะเป็นคนใหม่ที่คุณจะ คือคุณเจอบททดสอบมาเยอะเนาะ อย่างที่หมอหนิงบอก คุณจะแข็งแกร่งขึ้น จะไม่มีใครทำอะไรคุณได้อีก คุณจะมองปัญหาเป็นการแบบ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส แล้วก็คุณจะได้รับการสนับสนุน ได้รับการแก้ไข หรือตัวของคุณเองจะแก้ไขปัญหาในช่วงนี้ได้ดีมากๆ แล้วหมอหนิงเห็นถึงความแข็งแกร่งจากภายในของคุณ คุณจะตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาด แล้วก็ไม่มีใครทำอะไรคุณได้อีก หมอหนิงเห็นถึง โอกาสบางอย่างที่กำลัง เข้ามานะคะ ประตูบานใหม่ ชีวิตใหม่ โอกาสใหม่ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ ชีวิตที่ จะดีขึ้นมากๆ อะไรที่ไม่ใช่จะออกไปจากชีวิตคุณ เหมือนคุณจะบล็อกหรือ ปฏิเสธอะไร ที่มัน มาถ่วงชีวิตคุณหรือแบบเอาเปรียบคุณต่างๆนานา คุณดูมีความเข้มแข็งมากๆ และคุณช่วงนี้อาจจะได้มีเกณฑ์ไปพักผ่อนเดินทาง การเที่ยว การหา passion ใหม่ๆ การหากำลังใจหรือการไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจก็ได้นะคะ ถึงคุณจะไปคนเดียวคุณก็ ไม่แคร์ มันเป็นเรื่องของการแบบ มีอิสระ กับการทำอะไรบางอย่างให้กับตัวเอง คุณไม่ได้สนใจใครตอนนี้ คุณอยากทำอะไรคุณก็ทำ หมอหนิงเห็นถึงการแบบ เป็นตัวของตัวเองสูงมากๆ Magician พร้อมทุกอย่าง พร้อมที่จะไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การก้าวเข้าสู่ chapter ใหม่ของชีวิตของคุณ มันเป็นการเลือกในแบบของคุณเอง เพราะหมอหนิงเห็นถึงความอึดอัดใจ ความน้อยอกน้อยใจ ความรู้สึกผิดหวังต่างๆที่มันประเดประดัง การถูกเอาเปรียบ การ ต้องแบกภาระ ทางใจหรือทางกายต่างๆ มันสิ้นสุดแล้ว มันจบแล้ว เหมือนคุณไม่เอาอะไรแล้ว ไม่เอาตรงนั้นแล้ว ตอนนี้คุณเป็นคนใหม่ที่แบบจะเป็นตัวของตัวเอง เลือกในเส้นทางของตัวเอง แล้วก็ก้าวเข้าสู่ความมีอิสระ อยากทำอะไรก็ทำ no สน no care กับคนรอบข้างรอบตัว ใครจะมองคุณอย่างไร คุณไม่สนใจ แต่คุณจะเป็นตัวของตัวเองที่ มี พรสวรรค์ในด้านที่คุณทำ ไม่ว่าจะเป็นงาน บางท่านก็อาจจะออกจากงานเก่ามาทำตาม ในแบบของตัวเอง แต่คุณก็คิดแล้วคิดอีกนะ คือคิดแล้วทำได้ บางท่านเริ่มมาก่อนหน้านี้แล้ว บางท่านก็อาจจะ มาทำงานที่ต้องเดินทางหรืองานที่คุณถนัด สามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้ บางท่านที่ทำงานประจำคุณอาจจะ ได้ทำงานที่สองหรืองานบางอย่างรองรับก็ได้ หรือคุณอาจจะแบบโนสนโนแคร์คนรอบตัว แต่คุณทำในสิ่งที่ คุณรับผิดชอบแค่นั้น หมอหนิงเห็นถึงการแบบ เป็นตัวของตัวเองสูงมากๆ แล้วไม่ได้ตามใจใครแล้วค่ะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางนะคะ ทางช่อง Super Thanks ก็ได้ แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านสำหรับการให้ทิปให้ Thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับการให้ค่าขนมแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมา แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ